วิธีการเช็คระบบหัวฉีดนะครับ โดยที่ไม่มีด็อกเตอร์นะครับ เราไปเช็คกันเลยครับ ตัวนี้เราสตาร์ทเครื่องอาการเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้จะบิดไม่ค่อยขึ้นนะครับ ตอนรอบต่ำนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เรามาเช็คกันเบื้องต้นนะครับ ถอดหัวฉีดตัวนี้ออกมานะครับ ตัวมอเตอร์หัวฉีดนะครับ ดีอยู่แล้ว แต่ว่าตัวนี้นะครับ เราลองใช้กระดาษตัวนี้นะครับ แล้วลองสตาร์ทดูนะครับ หัวฉีดจะพ่นออกมาเป็นรูปวงกลมนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วเราก็ถอดออกมาทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้ถอดออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็เช็คดูนะครับว่าแรงมอเตอร์โอเคไหม ตัวนี้ก็โอเคครับ แล้วก็เคาะดูว่ามีฝุ่นนะครับที่อยู่ในตัวหัวฉีดไหมนะครับ อันนี้ก็พอมีเล็กน้อยนะครับ เราก็ลองใส่เข้าไปนะครับ ก็ลองติดเครื่องดูก็จะประมาณนี้ครับ ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยครับ